สวัสดีครับ เพื่อนๆทั้งหลาย อ่าเรือลำนี้ก็ ดำเนินการมาหลายราตรีแล้ว จนมาถึงรูปรูปร่างอย่างนี้ก็ประมาณ เกือบเดือนนะฮะตอนเขาออกคลิปคลิปเขาที่แล้วเนี่ย คือเรือลำนี้ ถ้าอยู่ในสถานะของ ของรูปเรือและความจำของผมนะนะ เป็นความจำที่ ที่ผมคาดว่ามันเป็น อ่า มันเป็นความจริงอ่ะ อ่าที่ว่า สมัยผมยังเด็กๆอยู่อ่ะเรือลำนี้ ถ้าในภาพนี้ก็บอกว่าที่ ได้อับปางที่สงขลา นะฮะที่สงขลา แต่จริงๆแล้วลำเนี้ย มาอับปางที่จังหวัดสมุทรสงสงครามครับ อยู่ที่หน้าวัดปากอ่าว อ่าวัดปากอ่าวสมุทรสงคราม เพราะ ผมยังเคยเมื่อ สองพันห้าร้อยห้า ครับ สองพันห้าร้อยห้า ผมจำได้ว่าเป็นรัฐบาลของอ่าพระท่านอ่าพลไอจอมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ปีนั้นเราจะสูญเสีย เขาพระวิหารไปด้วยครับ อ่าอันนี้ แต่ในเรือลำนี้ที่ผมจำเข้าโครงได้ก็คือหมายถึงว่าผมเคยเดินขึ้นไปเล่นบนเรือเนี่ยก่อนที่จะอับปางลง แต่เมื่อพอได้ ล่มลงแล้วเอ้ยไม่ใช่จมลงแล้วเนี่ยก็จะเหลือแต่หลักกระโดง เหลือหลักกระโดงเนี่ยอยู่เหนือเหนือพื้น น้ำ ที่ปากอ่าว อ่าเพราะวัดปากอ่าวสมุทรสงครามเนี่ยก็อยู่ไกลจากประมาณ สามสี่ กิโลอะฮะจากปากอ่าวเนี่ยครับผมจำได้ แต่จะเป็นลำเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะจะไปรู้ แต่เท่าที่ผมไปดูรูปร่างแล้วแต่อะไรเนี่ยมันใช่แน่นอน ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ ที่ปากอ่าว สมุทรสงคราม นะครับ เรือลำนี้เป็นเรือที่บรรทุก เกลือครับ เกลือ เท่าที่รู้และก็ คือไม่ได้ศึกษาเพียงแต่ว่า หลักคำว่าศึกษานี่ต้องไปอ่านหนังสือหรือหรือว่าไปค้นคว้าตักตำรา แต่อันนี้ไม่ใช่มันเป็นประสบการณ์ที่เราขึ้นไปคุย กับเจ้าของสมัยเด็กๆแต่นั้นอายุ ผมก็อายุประมาณสิบ สิบ สิบหกนะฮะ สิบห้า สิบหกเนี่ยครับ ก็อยู่ตรงนี้ออกมาแล้วก็มาดำเนินการบังเอิญ ผมลืมไปแล้วแหละเรื่องเรือลำนี้ผมลืมไปแล้วอ่าผมจำได้นะครับ คลับคลาคลับคายว่าเรือลำนี้ผมเจอพบสองหนสองหนสองครั้ง ครั้ง ครั้งแรก ครั้งแรกอยู่ที่อ่า เจอที่อ่าแหลมอ่าแหลมฟ้าผ่าตำบลแหลมฟ้าผ่า อ่า ที่อ่า วัด เจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการนะครับอันนี้จอด จอดทอดสมออยู่ที่อ่า ทอดสมออยู่ที่ ตำบลแหลมฟ้าผ่านะครับตำบลแหลมฟ้าผ่า ปากอ่าวสมุทรสมุทรปราการครับอันนี้ครับ ที่ผมจำได้แม่นก็คือหมายความว่า ตรงหลังคาหรืออะไรต่ออะไรที่อยู่ในลักษณะตรงเนี้ยเรือนี่อยู่ประมาณ สิบสามวาครับอยู่ประมาณสิบสามวา สิบสามวา ก็เท่ากับยี่สิบหกเมตรนะครับยี่สิบหกเมตร ประมาณนั้น ก็ เมื่อมาสักประมาณสองสามเดือนสองเดือนที่แล้วนี่ก็มี ท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง ท่านก็ศึกษาเรื่องวันนี้มี ในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ของเรือที่เกาะสมุย ท่านก็มาให้ผมต่อ โดยนึกถึงภาพ อดีตเก่าๆว่าผมเคยเห็นครับเรือลำนี้แต่ผมนึกไม่ถึงว่ามันจะได้มันจะเป็นลำลำนี้ แต่ถ้าคาดเคลื่อนมายังไงเนี่ยผมก็ไม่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 สามารถที่จะไป ตอบคำถามตรงนั้นได้นะแต่ก็บอกว่าในนี้จะจมอยู่สงขลาแต่ลำนี้ผมเชื่อมั่นว่าอยู่ที่สมุทรสงครามครับ อ่าอยู่ที่สมุทรสงครามหน้าปากอ่าววัดอ่าวัดปากสมุทรแล้วมันที่มันจะเหลือหลักกระโดงข้างบนเนี่ยครับจะแค่หลักกระโดงข้างบนเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำไม่ไม้มาทำเป็นเรือจำลองด้วยไม้ประดู่ อ่าตรงไม้ประดู่ ก็ทำอยู่ประมาณตรงนี้ก็มาถึงขั้นนี้ก็ประมาณเกือบเดือนละเดือนนึงละเดือนเดือนเกือบเดือนละครับผม ก็เหลือดาดฟ้า ปูดาดฟ้าแล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นในไอ้นี่ ตัว นี่ครับ ท้ายเรือหัวเรือ นี่ ยังไม่ได้กล่อมเกลา เป็นเป็นเรือที่อยู่ในความทรงจำที่แม่นยำมากครับ อ่าครับ แล้วก็ ยังมีหลายอ่าสิ่งอันพันน้อยเยอะนะฮะ อ่า ก็เดี๋ยวจะขึ้น กาบออนอีก นะครับกาบออน กาบออนบน อีกขึ้นมาอีกประมาณ เก้าสิบเซนนะฮะ ประมาณเก้าสิบเซนขึ้นมาตลอดหัว นะครับ ทำด้วยไม้ประดู่ทั้งลำ เรียกว่าอายุ สองสามชั่วอายุคนก็ยังอยู่สบายๆครับหน้าเรือนะฮะอย่างนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะเสร็จในราวๆเดือน เดือนนี้แหละนะประมาณสัก อ่าอีกประมาณก็อาจจะไม่คงไม่ถึงครึ่งเดือนละ เพราะมันจะต้องมีท้ายต่อจะเป็นบาหลี ท้ายบาหลีเข้าไปอีกเนี่ยจะเรียกกันท้ายท้ายยวน อ่าเพื่อท้ายยวนมันจะยาวขึ้นมานี้ท้ายยวน นะครับนี่ประมาณนี้อยู่อย่างประมาณนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ก็ จะ ทยอยส่งคลิปไปเรื่อยๆนะครับคอยติดตามก็แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ